ร้านค้าขายสมุด ยี่สิบสาม บาท จะขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการกำไร สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต้องขายสมุดในราคากี่บาท อะ ข้อนี้ ขาย ยี่สิบสาม บาทนี่คิดเป็น แปดเปอร์เซ็นต์ เนาะ เอ้ย ไม่ใช่ ขาดทุน แปดเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นขายจริงๆอะได้กำไรแค่ เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ถ้าต้องการกำไรถึง สิบสอง ก็คือ หนึ่งร้อย บวก สิบสอง ก็กลายเป็น หนึ่งร้อยสิบสอง จะต้องขายกี่บาท แก้สมการหาค่า x คูณไขว้เลย ยี่สิบสาม คูณ หนึ่งร้อยสิบสอง หารด้วย เก้าสิบสอง มีค่าเท่ากับ x ตัดทอน ถ้าใครถนัดคูณเข้าก็คูณนะ แต่ครูว่ามันเยอะ เดี๋ยวตัดทอน เอาแม่ สี่ตัด สี่ สี่ สองเป็นแปด เศษสาม สี่ แปด สามสอง สี่ สองเป็นแปด เศษหนึ่ง สี่ สามสิบสอง อะ อันนี้ก็ตัดอีก ดังนั้น x มีค่าเท่ากับ ยี่สิบแปด ตอบแล้ว